เอาเลยครับผมมาพูดถึง Starlet กันนะครับผมตัวนี้น่าสนใจยังไงนะครับพอดีเราไปเห็นมานะฮะของพี่บ็อกนะครับผมคนที่ กระผมรู้จักนะครับทำโปรเจกต์หลายโปรเจกต์นะครับผมซึ่งน่าสนใจนะว่าเป็นการรวมกันนะของศิลปินหลายๆท่านนะครับผม Starlet นะครับคือแพลตฟอร์มน้องใหม่ที่จะมาปฏิวัติวงการ NFT และวงการดนตรีด้วย Music NFT ที่สร้าง Passive Income ให้กับลิขสิทธิ์ของเพลงร่วมแก่ผู้ถือนะครับผมก็คือ holder ที่เข้าไปถือนะครับผมแน่นอนทุกวันนี้ผู้คนส่วนใหญ่จะรู้จัก NFT ศิลปะดิจิตอลที่มาในรูปแบบเกมภาพวาดมีม โดยผู้คนส่วนใหญ่เข้าสู่วงการ NFT เพราะชื่นชอบมันถูกไหมล่ะครับผมแล้วก็แน่นอนศิลปินอยากจะสนับสนุน creator อยู่แล้วที่ติดตามนะครับผมและมีนักลงทุนที่ซื้อเก็บไว้เพื่อเก็งกำไรนะครับผมซึ่งแน่นอน NFT พวกนี้เนี่ยยังคงเป็นเรื่องราวเฉพาะกลุ่มนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราคงพูดได้ว่า NFT ยังไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับผมให้กับผู้ถือครองได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับผมซึ่งแน่นอนตัว Music NFT หรือ MFT นะครับผมจะชักชวนนะครับผมหรือ ดึงดูดนะครับ creator สายวาดภาพนะครับผมศิลปินนะครับชื่อดังนะครับผมมาสร้างสรรค์ผลงานนะครับผมและแน่นอนให้ไม่เหมือนใครนะครับผม มีทั้งการลงในตัวโซเชียลสตรีมมิ่งนะครับผม YouTube นะครับผม Facebook Joox Music Spotify Apple Music นะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับผมนี่คือโอกาสอย่างหนึ่งนะครับผมที่จะเกิดขึ้นนะครับในอนาคตนะสำหรับใครสนใจนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับผมใน Official Discord นะครับผม Telegram และอื่นๆอีกมากมายนะครับผมนี่คือโอกาสอันดีอันนึงนะครับผมที่เราจะได้เห็นนะครับผมแล้วก็มีหลาย ๆ อย่างเพิ่มขึ้นมานะครับผมเช่นศิลปินที่มีการร่วมงานกับ Starlet นะครับผมน่าจะเป็นพี่เก่งทัชยะนะครับผม คิดว่าใช่นะ <laughs> ผมไม่แน่ใจอันนี้ผมไม่ชัวร์ผมบอกก่อนเพราะผมเห็นภาพเบลอๆผมเดาเอานะครับผมถือว่าไม่ผิดกติกา แล้วก็มีการทำ MV นะครับผมของตัว Starlet นะครับผมก็ใครสนใจติดตามกันดูได้นะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ